มาแล้วค่ะ คุณแม่ลูกสามกิ๊กสุวัจนี ผันตัวแม่บ้านเลี้ยงลูกค่ะ ไม่ต้องบอกว่าอีกหนึ่งคนที่สร้างเสียงหัวเราะแล้วก็สร้างความบันเทิง ให้กับแฟนๆทั่วทั้งวงการบันเทิงไทยเนี่ยรู้จักก็ต้องยกให้กับเธอคนนี้ค่ะ สาวกิ๊กสุวัจนี เป็นตัวแม่เบอร์หนึ่งในวงการบันเทิง โดยเฉพาะ character เสียงหัวเราะและท่าเบะปากคว่ำอันเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครค่ะเรื่องนี้มาจากละครไซโศก ซึ่งกลายเป็นเรื่องที่พูดถึงณปัจจุบันเอง เธอเองนั้นกลายเป็นคุณแม่ลูกสามเต็มตัวค่ะ ดูแลน้องธัญญา ทาชา และน้องทอน เริ่มที่จะฉายแววความหล่อความสวยตามแม่กิ๊กกันมาเต็มๆ เป็นยังไงมาติดตามรับชมกันค่ะ